ถ้ามีก็จะมีอยู่ข้างหน้า นี่ครับคุณผู้ชม ด่านสภโอ้เจ็บด่านแล้วพี่น้องบอกแล้วมาไม่ทัน ตั้งแค่ชั่วโมงเดียว เก็บด่านพอดีโอ้ยเลิกอีกแล้ว เลิกพอดี โอ้ย ทักทายเขาหน่อยครับคุณผู้ชม คือมันเดี๋ยววะ มันด่านแต่เลิกพอดี เออ เลิกพอดี <laughs> โอ้มาไม่ทันอีกแล้วพี่น้องออกสาย เก็บด่านที่เดิมบ้านไผ่ ร้อย ตำรวจเอกฤทธิ์ชัยพลล้ำนะฮะ แล้วเก็บด่านพอดีครับพี่น้องมาไม่ทันตั้งประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ บ้านไผ่ครับ พอดีผมออกมาสายฮะเพราะฟ้ามืดครึ้มนะ จุดเดิมนะพี่น้องที่เดิมมาไม่ทันหรอกพอดีเจ้าที่เขาเลิกพอดี ถนนแจ้งสนิทจะตั้งทุกวันนะครับ นะมามาประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีปรับที่นี่แล้วก็มีเจ้าที่ของกรมทางเขาทำงานด้วย ทำความสะอาดถนนนะฮะตัดหญ้าตัดอะไรแล้วก็จะมีวางกลวย วางกลวยเป็นแนวยาวของ เขตทางหลวงนะฮะ ตรงนี้เป็นทางหลวงน่าจะเป็นของ เขตบ้านไผ่นะ กำลัง เก็บด่านพอดีครับ น่าจะตั้งชั่วโมงหนึ่งเห็นมี เอฟ ซี แจ้งมา เอฟ ซี แจ้งมาบอกว่าตั้งช่วงสิบโมงเช้า จุดเดิมนะครับจุดเดิมยังไงก็พี่น้องฝาก เคารพกฎจราจรนะครับเพราะว่าเขามีการกวดขันวินัยจราจรทุกวันของบ้านไผ่นะ อยากจะมาประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่า บางวันก็จะมา ตั้งช่วงบ่ายด้วยนะ เห็นมี เอฟ ซี แจ้งมา ชื่อก็ตามป้ายนี่ฮะผู้ควบคุมป้าย ควบคุมจุดตรวจป้ายชื่อผู้ควบคุม พล ตำรวจตรีอนุวัฒน์ สุวรรณภูมิ ป้ายประมาณนี้ของบ้านไผ่เลิกพอดี อันนี้โดนใบสั่งด้วย เก็บด่านพอดี จะตั้งประมาณชั่วโมงหนึ่งตั้งทุกวันนะครับพี่น้อง ตั้งทุกวันนะครับผมมาย้ำเตือนนะครับบ้านไผ่ตั้งทุกวัน แต่ตอนนี้เลิกแล้ว คันนี้ไม่รู้โดนจับเรื่องอะไร มาจากสกลนครนคร ยังโดนยังกันป้ายบ่
ไปว่าสีจะไปว่ากินบอกว่าไปต่อ
อ๋อ เอาอันเพิ่นต้อนแล้วบ่ อ๋อเพิ่นเจ้าดีที่เจ้าที่ตำรวจเพิ่นใจดีผู้กองเพิ่นใจดีอยู่มั้งเรื่องการว่าดี
ตอนนั้นมันบ่มี
บ่เอาไปเห็นมันบ่
เขาทำพอแล้วแล้วว่าพอแล้ว
อัน อ๋อตอนแล้วเพิ่นเริ่มมาให้แสดงให้เบิ่งเนาะ อันของเฮาตั้งที่มือบ่ครับผู้กอง
มือ
เป็นคำสั่งของนายเนาะ อ๋อผู้การภาคเลยบ่
ตั้งก็บ่ได้
เลี่ยงเราบ่ได้ นี่ครับคุณผู้ชมน่าสงสารนะผู้ปฏิบัติก็บอกมีคำสั่งให้ตั้งทุกวัน เลี่ยงไม่ได้ อ๋ออันนี้ที่ว่าพอเห็นป้ายแบบนี้เพิ่นเอามาให้เบิ่งบัดนี้ อ๋อเนี่ยเจ้าที่ท่านก็ใจดีนะท่านผู้กองเห็นไหม เอาปงเอาป้ายอะไรมาแสดงก็ยกเลิกอะไรก่อน
เขาต่อเรียบร้อย
อ๋อตอนเรียบร้อยถูกต้องอย่างเงี้ยคือถ้าทำถูกต้องเรียบร้อยเจ้าที่เขาก็ไม่ว่าอะไรนะ แต่จริงๆผมก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์เพิ่มนั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะครับ คือถ้ามีหรือว่าลืมติดนะก็ สามารถนำมาแสดงให้เจ้าที่เขาดูได้นะครับ คือกลับไปเอาที่บ้านก็ได้นะฮะเพื่อมายืนยันนะว่าเราต่อเรียบร้อย นำรถที่ชำระภาษีลงมาใช้บนท้องถนน คือเอาเอกสารหลักฐานมายืนยันให้ทางผู้ปฏิบัติ ให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ได้ดูว่าได้ต่อจริงๆนะแต่ตอนนี้เลิกแล้วนะครับว่าเลยไม่ได้ดูว่าไม่รู้เลยว่ามีการปรับไปยอดปรับเท่าลงเท่าไหร่มีเยอะไหมอะไรประมาณเนี้ยปรับอยู่ฝั่งนู้นนะเนี่ย ที่เดิมนะพี่น้องนะ ปรับอยู่ฝั่งนู้นตู้ตรงนู้นปรับที่ตรงนี้อันนี้ป้ายเขาก็เก็บไว้ตรงนี้ ถามท่านผู้กองเขาบอกว่ามีมีคำสั่งมาให้ตั้งทุกวัน อันนี้คือผู้ปฏิบัตินะครับพี่น้องนะ อย่าอย่าอย่าไปด่าเจ้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับคือเจ้าที่ที่มานี่มาตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาคือมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆผมเคยผมเคยสอบถามนะว่าเจ้าที่ผู้ปฏิบัติบางทีเขาไม่อยากมานะพี่น้อง คือเพราะคำสั่งนะ คือคำสั่งนายให้มาเขาก็ไม่อยากมา แต่จริงๆเราก็ต้องมาเพราะว่าเป็นหน้าที่นะถ้าไม่มาก็โดนเดี๋ยวนายว่านู่นนี่นั่นนะเนี่ยก็ฝากไว้พี่น้อง คือใช้รถใช้ถนนก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย ถ้ามีแผ่นป้ายการเสียภาษีภาษีก็ติดให้มันเรียบร้อยนะ พอเจ้าที่ขอเรียกดูเรียกตรวจก็แสดงให้เขาดูก็ไม่มีอะไรนะครับ คือเราก็ยังมีประเด็นที่จะสงสัยกันอยู่นะว่าคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเนี่ย เขาให้มาตั้งทุกวันทุกวันเนี่ยอันนี้เป็นความสงสัยของประชาชนนะครับว่าเป็นการสั่งมาตั้งด่านเนี่ยเพื่อทำยอดปรับใช่หรือไม่นะเนี่ยเป็นคำถามนะ เพราะมันเยอะเหลือเกินนะด่านแต่ละที่เราไม่ได้ว่าเจ้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับชั้นผู้น้อย เขามาตามคำสั่งและอีกอย่างหนึ่งคำสั่งเนี่ยมัน มันไม่ใช่ข้อกฎหมายนะครับมันก็จะไปย้อนแย้งไปขัดต่อกฎหมายหลักนะ ฝากนักกฎหมายนะครับ ฝากนักกฎหมายท่านผู้รู้นะครับช่วย ถ้าเป็นไปได้นะครับน่าจะทำหนังสือ ยื่นถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาตรวจสอบเรื่องพวกนี้ด้วยโดยด่วนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการตั้งด่านตั้งจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยเพราะมันเยอะเหลือเกินนะครับมันมีคำร้องมาจากพี่น้องประชาชนในเขตละแวกพื้นที่ หลายที่หลายจุดนะที่ผมผ่านไปเห็นเนี่ย ก็จะมี เอฟ ซี มีพี่น้องเขาเล่าให้ฟังนะฮะ ว่านู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเรื่องการตั้งดงตั้งด่านเนี่ยจุดปงจุดปรับตั้งปรับข้างถนนอะไรพวกเนี้ยคือมันไม่มีการคำว่ากล่าวตักเตือนอะไรประมาณนี้ ปรับอย่างเดียวมีการสั่งยอด คำปรับหรือไม่จับปรับหรือไม่นะ มันเป็นคำถามนะฝากไว้ครับพี่น้องด่านสภ.บ้านไผ่ตั้งทุกวันนะครับระมัดระวังกันด้วย ขับรถเอกสงเอกสารคู่มือก็ต้องเตรียมพร้อม เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะ บางทีเขาเรียกดูหมดอะเราเดินรอบคันนะที่ผมเห็นนะเอาทุกจุดเอาทุกแมตช์นะ เมืองพลนี้ก็คงจะไม่ทันแล้วครับพี่น้องนะ วันนี้อากาศดีท้องฟ้ามืดครึ้มมาไม่ทันจริงๆตั้งมี เอฟ ซี แจ้งมาพอดีออกสายนิดนึงนะเดี๋ยวไปข้างหน้ามีเหตุการณ์อะไรก็จะรายงานให้พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะสภ.บ้านไผ่เลิกแล้วครับตั้งทุกวันนะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องได้รับทราบข้อมูล ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนกระจายข่าวให้ด้วยช่วงเช้าบางวันมาตั้งช่วงบ่ายที่นี่จุดเดิม ถ้าเขาไปตั้งสายมิตรภาพมันจะเป็นการซ้ำซ้อนทับซ้อนกับ เมืองพลก็จะอาจก่อให้เกิด สภาพการจราจรติดขัดเพราะมันรถมันเยอะสายหลักสายเมนสายมิตรภาพนี่รถขึ้นลงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงรถเยอะตลอด ตรงนี้ก็จะมีหน่วยงานของกรมทางหลวง ตัดยงตัดหญ้าทำความสะอาดเพื่อวิสัยทัศน์ในการมุมมองในการขับขี่ แต่มีบางหน่วยงานมีคำทรงคำสั่งให้นำกลวยมาตั้งวาง กีดขวางถนนเพื่อให้จ้องมองหา เกี่ยวกับเรื่องกวดขันวินัยจราจรบ้างตาม คำกล่าวอ้างเขาบ้างนะสารพัดก็ว่ากันไปต้องหาคำตอบกันต่อไปนะเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาตอบให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบ ในครั้งต่อไปว่าหลักๆคือประเด็นหลักที่เขามีการออกมาตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรเนี่ย ประเด็นหลักมันคืออะไรกันแน่เขาต้องการอะไรกันแน่เพื่อต้องการให้ลดอุบัติเหตุหรือว่าต้องการให้คนเคารพกฎจราจรหรือว่าต้องการเงินค่าปรับ ฝากไว้ครับเป็นการบ้านหาคำตอบ ช่วยกันครับ